เพื่อนๆคอมเมนต์อวยพรวันเกิด ผมจะอ่านทุกคอมเมนต์เลย มีเวลาตั้งแต่วันเนี้ยถึงวันที่หกตุลานะครับ คือมันจะน่าชื่นใจอ่ะ เข้าใจใช่ปะ
สวัสดีครับมาพบกับผม BOYWATIT Channel นะ ภาพจะไม่ค่อยชัดนิดนึงนะ เพราะใช้โทรศัพท์ย่าอัดนะครับ ภาพเลยจะไม่ค่อยชัดนิดนึง แต่ไม่เป็นไรหรอกเนาะ เพราะว่าผมจำเป็นที่จะต้องใช้โทรศัพท์ตัวเองเพื่ออัดคลิปให้ผู้ชมดูไง อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า คือจะบอกก่อนว่าผมเนี่ยได้แบบอวยพรให้แบบให้ทุกคนอะอวยพรวันเกิดมาใช่ไหม แล้วคือแบบได้มาเปิดอ่านให้ทุกคนดู จะบอกก่อนว่าใครที่ไม่ได้หัวใจหรือไม่ได้รับการตอบกลับจากผม แปลว่าคุณส่งเกินเวลาที่กำหนดหรือเกินวันที่กำหนด เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะไม่รับ ภายในวันพรุ่งนี้ผมจะรับ รู้สึกเมื่อวานผมรับเกินเวลาด้วยนะ โอเค เราเข้าไปที่ YouTube ก่อนเลยเนาะ เอ่อ อยากกดเข้าไปดูมากเลย ตัดใจ อ่า มีคนมาร่วมสนุกสามคนนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลย สุขสันต์ โอเค สุขสันต์วันเกิดนะคะ หนูขอให้พี่มียอดซับที่มากกว่านี้นะคะ สุขสันต์วันเกิดนะคะ หนูขอให้พี่มียอดซับที่มากกว่านี้นะคะ คือเขาไม่ได้ว่าว่าซับผมกากใช่ไหม โอเค คนต่อไป ขอให้พี่ชายมีความสุขมากๆนะคะ น้องคนนี้ไม่มีอะไรจะให้เยอะ สิ่งที่น้องอยากบอกพี่ชายคือ น้องคนนี้รักพี่ชายนะคะ ถึงเราสองคนจะทะเลาะกันบ่อยมากแหละ เออ อันนี้น้องผมขอบคุณมาก ต่อมา ผมขอให้พี่ได้โล่เงิน โล่ทองและโล่เพชรเร็วนะครับ และขอให้พี่สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอบคุณนะครับ ขอบคุณสามคนนี้มากเลยนะครับ ที่เข้ามาร่วมสนุกกันนะ โอเค ต่อไปใน Facebook กันบ้าง อันนี้คือโพสต์ที่ผมประกาศไป ที่อันเนี้ยสุขสันต์วันเกิดนะ ตัวเราเองเนี่ย เออ เป็นเหมือนตัดพ้อนิดๆนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไล่ดูตั้งแต่อันบนเลย สุขสันต์วันเกิด อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์นะ ค่อยๆเลื่อน อันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์แบบอวยพรวันเกิดที่มันสำเร็จรูปมา เออ แบบเป็นสติกเกอร์ เป็นภาพ GIF อะไรพวกนี้ เป็นไฟล์ที่มันเป็น GIF อ่ะ อ่ะ อันนี้ไออาร์ตเพื่อนเคยเห็นแล้ว นี่ อ่ะ ขอบคุณทุกคน อ่ะปุ้ย อ่ะ ไอปูน อ่ะ อ่ะแม่ อ่ะ ไอปอ อ่า คนนี้ อ่า ไปเรื่อยๆค่อยๆเลื่อน อ่า มีความสุขมากๆนะ อะไรประมาณนี้ เออ ขอบ ขอบคุณครับ พี่ไนท์ Happy Birthday นะเพื่อน Happy Birthday Happy Birthday หารูปเค้ก สุขสันต์วันเกิด Happy Birthday โอเค เนี่ย อันเนี้ยคือไฮไลท์เลย ใครทำคนบ้าหลุดจากโรงพยาบาลครับ คือจะบอกก่อนไอเนี่ยมันคอมเมนต์เนี่ยปั่นผมทุกรูปที่ผมแต่งเลย นี่เดี๋ยวกดเข้าไปดูที่ผมตอบ อีกแล้วนะมึงอ่ะ อยากเกิดก็เปิดมา คือแบบ ซีดอะ คือมันจะมาปั่นทุกอันไม่ได้นะ โอเคต่อไปสุขสันต์วันเกิด สุขสันต์วันเกิด Happy Birthday Happy Birthday สุขสันต์วันเกิด Happy Birthday อันนี้คือจำคนนี้ได้ไหม ไอ้ใหม่อ่ะ ที่มันเคยร่วมคลิปกับผมอ่ะ ในคลิปที่ไปบนเขาอ่ะ เออ อันนี้คุณครูนะครับ ครู อ่า มีคนเดียวก็พอแล้ว อย่าโผล่มาสองคนเลย ฮ่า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  Happy Birthday จ้า ขอบคุณครับ อันนี้บอกก่อน ใครที่ผมไม่ได้ตอบกลับหรือไม่ได้ให้หัวใจ ไม่ได้กดไลค์ ไม่ได้กดอะไรเงี้ย แปลว่าคุณส่งช้ากว่าเวลานะครับ โอเค Happy Birthday อันนี้เป็นกิฟต์ Happy Birthday อันนี้ยังไม่เคยเห็นกิฟต์ ยังไม่ได้กดเข้าไปดูกิฟต์นะ ข้ามไปทุกคน ข้ามไป ข้ามไป เดี๋ยวผมเอาไปดูทีหลังแล้วกัน Wi-Fi มันกากอะนะ ตอนเนี้ยผมนั่งข้างล่างไง ปกติอยู่ข้างบนไง Happy Birthday Happy Birthday เฮ้ย Happy Birthday to you มีความสุขมากๆค่ะ โอเค อะไรเนี่ย Happy Birthday to you มีความสุขมากๆนะครับ โอเค อะไรเนี่ย <laughs> ที่หมายถึงที่ ที่ผมเอาเป็นตัวเองสองคนใช่ไหม คือคุณจะเข้าใจความหมายใช่ไหม โอเคปะ มีความสุขมากๆนะเพื่อนรัก โอเค ขอบใจ สุขสันต์วันเกิด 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 เฮ้ย รูปเค้กแล้วก็สุขสันต์วันเกิดนะบอย มีความสุขมากๆนะไอ้น้อง อ่ะ คนนี้ตอบช้ากว่าเวลาแต่ไม่เป็นไรนะผม อันนี้คือพี่สันนะ พี่สันนี่แบบสุดยอดเลยแบบ ไอดอลอะบอกเลยไอดอลอะอืม โอเค ผมก็จะให้หัวใจคนที่มาช้านะจ๊ะ เพราะสิ่งไงเขาก็มาถูกไหม ถูกใช่ไหม ถูกเนาะ โอเค ต่อไปเลื่อนมาด้านบนซิ อันนี้ก็คือตอบแล้วนะครับ Hap Happy Birthday นะเพื่อนทิศ มีความสุขมากๆนะ แก่มาหนึ่งปีแล้ว เป็นเด็กดีของพ่อแม่กับเพื่อนนะ เบากวนตีนด้วย โอ้ยพระเจ้า โอ้โหกำลังซึ้งใช่ไหมโอเคผมก็ให้หัวใจไปแล้วนะครับ แปลว่าส่งในเวลานะ โอเควันเกิดปีนี้ โอเคขอบคุณครับ ต่อไป ไอ้บอยมีความสุขมากๆนะ เป็นเด็กดีตั้งใจเรียนคิดสิ่งใดก็ขอให้ ได้ดั่งใจคิดนะ โอเคขอบคุณครับ สุขสันต์วันเกิดนะลูกชายร่างกายแข็งแรง ตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีแบบนี้นะลูกชาย เฮ้ยขอบคุณใหญ่เลย สุขสันต์วันเกิดนะพี่ชาย หนูขอให้พี่บอยมีความสุขมากๆ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนา นี่ปรารถนามาเหรอ หนูขอโทษที่หนูดื้อกับพี่ชาย โอเค รักพี่ชายนะคะ อันนี้ผมก็ได้ตอบน้องไปแล้วก็มีให้แอปมา สุขสันต์วันเกิดนะ เจ๊บอย มีความสุขมากๆ หยุดกวนส้นตีน เฮ้ยทำไมหลายคนต้องบอกผมกวนส้นตีนน่ะ คือทำไมต้องบอกผมเป็นคน ผมเป็นคนเรียบร้อยนะครับ เออ แกล้งไอ้โบเยอะๆ บอยบอกโบอย่าดื้อ โอเคหมดแล้วนะครับสำหรับคลิปพวกนี้นะก็ถ้าใครนะครับที่ชื่นชอบคลิปแนวนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมนะสำหรับคลิปใหม่นะครับ มาทุกวัน พุธและวันเสาร์นะ คลิปนี้ก็ต้องรีบตัดและรีบส่งเข้าเครื่องกัน ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ ไปละ โอ้ย